สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel พ่อของซันวงศธรลั่นถ้ายังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดอย่าไปเผือกเรื่องของคนอื่นลองหัดเดินก้าวแรกให้พ้นความโง่ก่อนเถอะนะ มีหลายคนบอกว่าพ่อน้องซันเนี่ยปากดีแล้วก็อ่าแรกๆเป็นคนนิ่งๆแต่พอมาหลังๆรู้สึกว่าเหมือนตะบะแตก คือทนไม่ไหวก็ ระเบิดออกมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องของ อา อารมณ์นะครับแล้วอารมณ์เนี่ยมันก็มาจาก มาจากข้างในของเราอะ inner ของเราอะว่าเราจะทนไหวหรือไม่ไหวบางคนไม่ไหวเลยระเบิดแล้วก็หลุด อะไรกับคอมเมนต์หรือโพสต์ต่างๆมามากมาย แปดเก้า บรรทัดอะไรเงี้ยไอ้ดิวก็เคยเห็นแล้วแต่ด้วยความที่ว่าภาพลักษณ์ของพ่อน้องซันเนี่ยเขาจะเป็นคนสุขุมนุ่มลึกนะครับแล้วก็มีคำคม มาให้เราคิดแล้วใช้ได้จริงนะครับกับการที่ไปเจอกระแสที่ไม่ดีต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย ยิ่งลูกชายของเขาน้องซันนะครับโดนกระแสไม่ดีไปเกาะผู้หญิงหรือผู้หญิงไม่ดีไม่สมควรเอามาเป็นเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย พ่อน้องซันเขาก็เลยระเบิดออกมา เหมือนกดดันอะ โดนกดดันมากๆนะก็เลยต้องระเบิดออกมาเพราะว่าหนึ่งการระเบิดเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ไปเม้นคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะครับแต่เขาระเบิดในพื้นที่เขาซึ่ง แทบจะไม่มีคำหยาบเลยนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับก็คือพ่อน้องซันกล่าวว่าถ้ายังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดอย่าเพิ่งไปเผือกเรื่องคนอื่นลองหัดเดินก้าวแรกให้พ้นความโง่ก่อนเถอะฝากไว้ให้เครียดขอบคุณที่มาของบทความเห็นไหม มัน ก็ไม่มีคำว่าหยาบอะไรทั้งนั้นเลยมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ทำให้ วัยรุ่นยุคใหม่หรือใครที่มีอคติเนี่ยเลิกคิดถึงมุมมอง ตามคนอื่นที่มันแบบว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นแบบนี้สิดีที่สุด เราจะไปทำตาม ใครเขาอะเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองสัมผัสเองนะครับไปดูแพรวซันเนี่ยต้องไปสัมผัสเองนะฮะถึงจะเห็นถูกไหมครับถึงจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆมันจะมีคนที่คอมเมนต์เข้ามาในทางที่ไม่สร้างสรรค์และก็ไม่ดีด้วยเยอะมากๆเลยนะอย่างเช่นด่าลูกตัวเองเหรอตัวเองไม่รอดวงลิเกไม่มีงานจนถึงขั้นพาพ่อแม่ มาเกาะหมอลำแดกทั้งครอบครัว นะครับอ่ะ คนนี้ก็คือเข้ามาด่าก็แรงเหมือนกันนะ มีบางคนบอกว่าอุ๊ยสะใจโพสต์แบบนี้มากๆนะแล้วก็ต่อนะครับก็หมอลำเขาเต็มใจเลี้ยงดูทั้งครอบครัวนี่เออตังเขาเยอะ ถ้าไม่อยากให้คนเม้นก็ไม่ต้องออกสื่อ คือจะพยายามไม่ให้พ่อน้องซันเนี่ยเข้ามาวุ่นวายนะครับ แล้วมันสิทธิ์อะไรของคุณครับคุณป้าเขาจะออกสื่อหรือไม่ออกสื่อเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเขาก็เล่นมาตั้งแต่ก่อนดราม่าแล้วนะ คุณเพิ่งมารู้จักพ่อของเขา แล้วคุณมาดราม่าใส่เขา คุณเป็นใครมาบังคับให้เขาปิดช่อง มาบังคับให้เขาเลิกเล่น เขาเล่นมาก่อนคุณอีกบางครั้งซะด้วยซ้ำนะครับ วงลิเกไม่รอดเลย แวะหาหมอลำว่าไหม บอกลูกสอนลูกตัวเองดีกว่าเนาะ อยู่เงียบๆดีแล้วยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวเอง บอกยายแพรวๆเขา เอ่อเรื่องโพสต์ ก็จะมีหลายคนที่เข้ามาไม่ชอบนะครับ เยอะไปหมดเลย ก็ไม่แปลกที่ลูกจะเป็นแบบนี้ก็ดูพ่อสิ ทำไมเหรอครับ น้องซันไปปล้นไปฆ่าใคร ไปเป็นอาชญากรที่ไหนหรือยังไง นะ คุณทำเหมือนกับเขาเป็นจำเลยสังคม เป็นคนที่ไม่ดีอ่ะ เฮ้ย สตินะ อันนี้ถือว่าเป็นคลิป แอดเตือนสติแล้วกัน แอดดิวเนี่ยเตือนสติเพราะว่าหนึ่งเลยคือคนไทยบางคนโง่ โง่ที่ไปเชื่ออะไรที่มันมันปล่อยออกมาในสังคมสมัยนี้ การที่มีคนที่ถูกเกลียดและไม่ชอบเนี่ยมันมีเยอะ ยิ่งเป็นดาราเป็นศิลปินนะครับ ยิ่งเป็นนางเอกเป็นพระเอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การวางตัวคือสิ่งสำคัญ แต่การมองเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่กว้างเท่ากับ ช่องใหญ่ๆ หรือเป็นประเภทแบบสื่อใหญ่ๆที่โปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นดาราช่องมากสีน้อยสีอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะเปิดการมองเห็นเปิด วงกว้างมากกว่านะ เวลาคนโดนคอมเมนต์หรือโดนด่ามันก็จะหนักกว่า ต้องถึงขั้นแบบมีไมค์มาสัมภาษณ์ มีตามช่องต่างๆ เมื่อก่อนจะมีทีวีพู มีรายการสื่อต่างๆ ช่องเก้าดังๆอะไรเงี้ยมาสัมภาษณ์ไมค์เพียบเลย ไมค์เต็มไปหมดเลยนะครับนะโลกมันเปลี่ยนไปสมัยนี้โซเชียลมีเดียสามารถสร้างงานให้กับตัวเองได้ สร้างช่องการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ไว้สำหรับที่จะ เข้าไปรับชม เยอะแยะมากมาย สตอรี่ต่างๆ ไลฟ์สด ทุกคนคือความใกล้ชิดของศิลปินนะครับ คนที่เขารักศิลปินเนี่ยทุ่มเท แล้วก็อยากจะให้องค์กรประสบความสำเร็จก็มีเยอะพ่อน้องซันก็เป็นพ่อที่ดีนะคอยปกป้องดูแลลูกเสมอ เพราะ ซันน่ะมันเก่งมันฉลาด มันเอาตัวรอดได้ แล้วมันก็สามารถที่เป็น พระเอกที่ดีได้ สามารถที่จะเป็นคนที่ดูแลแพรวๆได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีหลายคนทำตัวเป็นกุนซือทำตัวเป็นสายเผือกนะ เที่ยวไปเผือกสารแนบอกคนอื่นว่าซันดูแลใครไม่ได้ ขอโทษนะครับ คุณอยู่กับน้อง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอคุณรู้ว่าน้องเนี่ยเข้าห้องกับแพรวพราวเนี่ยเขาเข้าไปทำอะไรกันแล้วคุณรู้ไหมว่าห้องนั้นมีใครอยู่บ้างคุณไม่รู้จริงคุณอย่าพูดสิคุณไปเอาข่าวมาจากไหนนู่นนี่นั่นซันกับแพรวคบกันมันไปเดือดร้อนอะไรแล้วคุณมาว่าพ่อน้องซันสารพัดเนี่ยคือเขาจะคิดยังไงเขาก็หนักหนาพอแล้วกับเรื่องช่วยงานทำนู่นทำนี่อ่ะเขาก็เหนื่อยของเขาจริงๆไม่จำเป็นต้องลงมาช่วยก็ได้นะแต่ด้วยความมีน้ำใจของของ คนที่ที่อยากจะช่วยองค์กรให้องค์กรพัฒนากันไปนะครับก็ไม่เห็นผิดอะไรและไม่มีความจำเป็นต้องไปว่าเขาวงปิดหรือลิเกไม่มีคนดูแล้วเพราะถ้าเขาเปิดเขาเล่นเมื่อไหร่คนดูก็มีเหมือนเดิมนะบางคนขายก๋วยเตี๋ยวยังไม่รอดเลย นะครับทำงานได้วันเท่าไหร่คือไม่อยากมาเปรียบเทียบไงเพราะทุกอาชีพมันมีเกียรติหมดและที่สำคัญคือมันมีเป็นพันๆอาชีพคุณจะเลือกอาชีพไหน หรือจะหาเส้นทางไหนให้คุณเอาตัวรอดจากสังคมที่มันอยู่ยากทุกวันเนี้ยนะฮะ ทำยังไง นะครับคนรวย ก็โดนด่าคนจนก็โดนด่า จริงๆมันมันคนมีความเห็นใจอะ มีเอมพัตตีมีความเห็นใจร่วมกันไม่ใช่มีแต่คำด่ามีแต่คำว่าด่ากันทำไมเม้นกันทำไมในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถามหน่อยสิเนี่ยแล้วก็มากล่าวว่าที่พาครอบครัวมาเกาะผู้หญิงแดกเนี่ยมึงฉลาดมากดิเอาแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขามาเกาะผู้หญิงแดกมึงไปเห็นตอนที่เขาควักตังค์หรือเปล่ามึงไปเห็นเขายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ ทุกนาทีมึงเฝ้าติดตามเขายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอมึงก็เอาตามึงมาดูสิว่าจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามึงติดตามเขาครบยี่สิบสี่ชั่วโมงตามึงก็ต้องคล้ำถูกไหมเออแล้วมึงเป็นใครล่ะหน้าก็ไม่โชว์ถึงกล้ามาเม้นแบบนี้มันเสียความรู้สึกมันเสียใจที่คนเป็นพ่อได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ยเขามองว่าคุณทำไมแย่ขนาดนี้อยู่ในสังคมไทย แบบเนี้ยคุณอยู่มาได้ยังไงนะต้องเป็นคนยังไงก่อนประมาณว่าคอมเมนต์ถึงคนอื่นไม่ดีเพื่อกลบปมของตัวเองที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอเพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเม้นต์เนี่ยคนที่คิดดีทำดีเขาจะมีความสามารถมากกว่าคนคิดไม่ดีเพราะ แค่นี้มันก็สอบตกแล้วอะอะแค่นี้ก็คิดไม่ดีแล้วอะเรื่องแค่แนะกำลังใจอะคุณให้กันได้หรือเปล่าล่ะคุณเป็นหรือเปล่าการให้กำลังใจคนอะคุณเป็นหรือเปล่าไม่เป็นเดี๋ยวจะสอนให้นะคุณไม่ต้องไปว่าเขาไม่ต้องไปสนใจเรื่องของชาวบ้านชาวช่องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะหมดเน็ตเมื่อไหร่หาเงินมาเติมเน็ตได้หรือยัง ตลกนะครับ อ่ะแล้วก็ หลายท่านที่กล่าวเข้ามานะว่าฟังดูแล้วพ่อแพรวพราวเขา ยังไม่เคยมายุ่งเรื่อง ของลูกเขาเลยไม่เคยมาออกสื่อเรื่องลูกก็เป็นผู้ชายเขาก็อยู่ส่วนผู้ชายอย่ามาเม้นกับผู้หญิงเลยค่ะเงียบไว้ดีละมันดีที่สุดอ่าลูกเขาโดโดนทุกวันน้องซันโดนด่าทุกวันแต่น้องซันก็เติบโตขึ้นทุกวันด้วยเช่นกัน ถ้าไม่อยากให้คนทั้งประเทศรู้ก็ทำกลุ่มปิดเลยจ้ะพ่อนอกจากคนจะไม่เห็นเฉพาะกลุ่มที่อวยแถมได้เงินด้วยปิดสาปิดสาธารณะนะฮะก็จะมีคนชอบและคนเกลียดเอาชีวิตไม่รอดหรอกแต่หมอลำเนี่ยน่าจะรอดเพราะ คนหาเช้ากินข้าวมาแหละที่ดูหมอลำคนรวยที่จ้างบ้างรับแรงปะทะแบบเงียบๆบ้าง อยู่แบบลุงแก่ๆดีกว่าไหมอ่าพ่อน้องซันโดนยับเลยนะครับอ่าพูดได้โดยแบบใจมากค่ะพ่อสุดยอดบอกตัวเองเหรออ่า ตอนนี้ก็รอดแล้วสินะครับมองดูตัวเองก่อนไหม ค่อยว่าคนอื่นด่าลูกตัวเองวันๆเอาแต่เกาะผู้หญิงแดกหน้าตัวเมียทั้งพ่อทั้งลูกโอ้โห นะแต่ละคนนะครับไม่เข้าใจเลยอ่ะอ่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ เราเป็นคนไทย เรา มีอาชีพของเราอาชีพเราไม่เหมือนอาชีพคุณ อาชีพคุณคือการให้ความสุขความบันเทิงกับคนที่เข้ามาดู แล้วก็ยังมีหลายๆคนนะครับบรรดาแม่ๆที่เขาชอบลิเก และบางคนก็ชอบหมอลำแล้วสองอย่างเนี่ยมัน มาอะแดปกันมันเลยทำให้เกิดความสุขเพราะลิเกกับหมอลำเนี่ยมันสามารถเข้ากันได้แอดดิวก็เพิ่งมารู้จักกับแพรวซันที่ตอนแรกๆก็คิดว่าเขาเป็นคู่จิ้นที่น่ารักมากๆที่เล่นลิเกกับหมอลำได้ดีแล้วพอเชียร์ไปเชียร์มาเราอยากให้ทั้งคู่รักกันซึ่งมันก็สมใจมันสมใจทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับสมใจทั้งคนที่ที่คอย support นะครับอ่าแล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าอ่าทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดเพราะว่าหนึ่งเลยคุณไม่ชอบแพรวพราวกับซันคุณก็เอาแพรวพราวกับซันไปเปรียบเทียบกับวงที่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ แอดดิวจะบอกเลยว่าช้ากับเร็วมันไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเดียวก็ประสบความสำเร็จถ้าเรามีวินัยในทุกๆวันนะครับอ่าแล้วก็เรื่องของการค้าขายธุรกิจต่างๆนะครับนะมันก็เป็นสินค้าที่เขาออกแบรนด์มาเพื่อที่จะเสริมสร้าง ให้มันมีเงินส่วนต่างเข้าองค์กรเพื่อเอาเงินขององค์กรเนี่ยไปหมุนเวียนนะครับแจกจ่ายลูกน้องและศิลปินในวงแสงทองทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าแพรวๆเขาไม่มีหมกเม็ด ซันแพรวเขารู้หมดการให้เงินทุกอย่างเขาเข้าใจหมดนะครับ เขาเป็นหัวหน้าที่ดีมากๆและที่สำคัญนะครับพ่อของน้องซันเนี่ยก็เป็นคนที่แพรวๆเคารพคนหนึ่งนะที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็แกเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยในทุกๆทาง ทั้งๆที่แกก็มีวงลิเกของแกแต่ลิเกมันเปิดทุกวันไม่ได้มันต้องมีวันเป็นแบบช่วงแบบเปิดฤดูหรือหรือเปิดเฉพาะกิจหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ฮิวใจคนที่ชอบลิเกจริงๆคนเฒ่าคนแก่เขาชอบแล้วคนเฒ่าคนแก่จะมาหักหลังด้วยกันเองว่าไม่ชอบอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะเออซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สมัยก่อนอ่ะคนดูได้อยู่ได้กับ งานต่างๆคนที่มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา support ลิเกปะเขาก็มาดูลิเกหรือเปล่าแล้วงานก็ขายของได้ตลอดนะซึ่งสมัยเนี้ยยุคมันอาจจะเปลี่ยนไปลิเกมีความทันสมัยมากขึ้นมีหมอลำแพรวๆนะครับแล้วก็มี ลิเกพระเอกลิเกซันวงศธรมันก็เป็นอะไรที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ นะพอพอมันเข้ากันได้อะขอแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราได้เห็นความแปลกใหม่ เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ทางพ่อน้องซันเนี่ยนะครับ เขาก็คงไม่ไหวแหละเป็นประมาณว่าเหมือนอดิวเมื่อก่อนอะติดโซเชียลพอเล่นมากๆปุ๊บมีคนไม่พอใจก็เราก็เริ่มด่าเขากลับซึ่งการด่ากลับเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลยเพราะสุดท้ายท้ายสุดคือคำพูดที่มันไม่ดีที่มันเน่าๆนะคุณปล่อยให้เขาเข้ามาในห้องของคุณคุณปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับเพราะว่า พวกนี้มันบ้านะตลก โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ